ไม่ถึงกับเย็นขนาดนั้นมันเย็นข้างในมันจะเป็นน่ากินกว่าไง รสชาติมันจะดีกว่า อ่ะกินใส่ก็กินลูกเอ้ย
เอาวางไว้ตรงนี้มันจะลืม
กินยังใส่ก็กินลูกเอ้ย <laughs> กินแต่ใดก็กินกินแล้วให้นะกินให้แล้วนะคะคุณแม่
ขอบคุณนะคะแม่ตุ๊กเหรอ
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
โอ้ยฝนตกฝนตก
มาอีกหนึ่งรอบแล้ว มันมาอีกแล้วกับความอลังการงานสร้าง กูยันเต้นกูปิ้นค่ะตอนนี้ อารมณ์สภาพนี่ มันมีแต่ลมมันบ่มีฝนไหม
มันไม่ได้มีเสียงฝนมันมีเสียงลม
นี่เห็นบ่นี่ ปิวก็ยาดอกที่ซื้อมาอยู่เต้นกันดิ ออฟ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  ออฟ ไปมาเต้นเขียวนะให้แน่ เสื้อมันอยู่ในรังสีม่วง รังสีม่วงอยู่ในห้อง ไปมาเต้นเขียวนะลมยันล้มนะเต้นเขียวมาข้างเดียว มัดมาใส่เล็กเลย เออ อยู่ในห้องอยู่บนหัวบนนอนฟังหัวบนนอน เสือกไหนเสือกมันอยู่ในรังสีม่วงฟังหัวบนนอน กูยันกูบ่รวยกูยันรวยนะขายน้ำแก้วน้ำแข็งนี่แหละ อลี บางทีก็นิดนึงอ่ะ จริง
อยากเอง
พรุ่งนี้มีใครอะไรไหมคะ จะไปแมคโครนะคะ เด็กๆ พรุ่งนี้แม่จะไปแมคโคร จะไปซื้อปลาหมึกมาให้กิน
ปลาหมึกอะไรเลยเหรอ
ปลาหมึกหนวดยาวๆนะ แต่พรุ่งนี้เปลี่ยนรสชาติกินข้าวต้มปลาดอลลี่ดีกว่า
กินน้ำมันคือ เนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนรสชาตินะคะจะให้น้องสามต้มข้าวต้มปลาดอลลี่ โอไหม
โอเค
พรุ่งนี้เปลี่ยนรสชาติใหม่เป็นข้าวต้มปลาดอลลี่ มีคู่จิ้นค่ะ แอดมินแอบหลงรักสาว แดนเซอร์ บ่อยยับรถใส่น้ำเนาะล่างรถ โอเค เดี๋ยว ถ่ายคลิปให้แหน่
ยังไงไปที่เนี่ย
นี่ละประมาณ9 นาทีละปิดเด้อเดี๋ยวไปเอารถของน้ำก่อน
กล้องแม่กุ้งแม่ กล้องคนซัดซัด
ไปเรื่องอะไรใช้
ตอดเงาอย่างเดียวซักไม่ได้บอกอย่างคุณนะ ถ้ายิ้มให้แม่กุ้ง ครับผม ขอบคุณค่ะ
น้ำแข็ง เบียร์แก้วหนึ่งเลยนะ อันนี้เอาน้ำแข็งเปล่าหนึ่งแข็ง เราไปกินดอกพวกของแข็งยาก
เอาน้ำแข็งเปล่า
ได้
จ้า เดี๋ยวหนูเอาไปส่งก็ได้
น้ำแข็งใส่
น้ำแข็งทางไงค่ะพี่เหมียว เอาไปใส่แล้วขายบ่ถือกน้อง คาแต่ขายของ
ที่เอาน้ำแข็งอยู่เด้อพอต้องบอกครับ
ครับผม เดี๋ยวอีกแก้วหนึงหนูเอาไปส่ง จ้า
มาเอาเองก็ได้
ครับผม ล้างรถเถอะ โอ้ก็สิแซ่บเนาะคุณเนาะ
ลงมาอีกนะเวลาลง ลงมาอีกแล้วผมเลย แม่ล้างรถไปเถอะ
เอาฟังพุ่นปิดคลิปแล้ว เอาฟังนี่ก็สิปิดคลิป <laughs> คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เอาตัวอีก